สวัสดีค่ะ มาพบกับ Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ สำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำคือราศีมีนกรกฎพิจิกนะ เรามาดูกันว่าเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเดือนนี้จะมีพลังงานเป็นอย่างไรบ้างคะ เรามาดูพลังงานของชาวธาตุน้ำกันก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Nine of Cups ความสัมพันธ์ที่ยังตั้งอยู่บนความหวาดระแวงนะคะ Page of Swords The Sun นะคะ เก้าดาบ Queen of Swords The Empress Strength หกไม้นะคะ ห้าเหรียญ และแปดเหรียญค่ะ โอเคค่ะ สำหรับพลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ ในตอนนี้เนาะที่ตกอยู่ในความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ก็บอกเลยว่าพลังงานขึ้นมาเป็น Nine of Cups นะ ตรงตัวเนาะว่าในตอนนี้นะคะ คุณรู้สึกหวาดระแวงในความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ ระหว่างคุณกับคนรักนะคะ Page of Swords ก็เหมือนกับว่า ในหลายๆคู่เป็นไปได้ว่าอาจจะมีแบบเรื่องเอ่อการทัศนคติที่ไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ แล้วก็เหมือนกับเขาอาจจะเป็นใจคนใจร้อน เป็นคนเอาแต่ใจตัวเองอะค่ะ ในตรงนี้ที่ตัวคุณเองก็รู้สึกอึดอัดใจ รู้สึกว่าเอ่อต้องคอยเหนื่อยกับการต้องคอยตามเขา ต้องคอยยอมเขาอะค่ะ อืม ในตรงนี้นะคะ พลังงานของ The Sun เข้ามาตามมาด้วยเก้าดาบนะ คุณคาดหวังให้ความรักความสัมพันธ์นี้ชัดเจนมั่นคง คุณมองไปถึงอนาคตข้างหน้าระหว่างคุณกับเขานะคะ คุณอยากที่จะสร้างอนาคตร่วมกับเขา เหมือนเขาเป็นพลังใจคุณ เขาเป็นความหวังให้กับคุณนะคะ แต่ก็บอกเลยว่า ในความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่คุณก็รู้แหละว่ามันยังไม่เป็นไปอย่างที่คิด ยังไม่เป็นไปอย่างที่ฝันนะ ในตอนนี้คุณรู้สึกมีเรื่องให้เครียด มีเรื่องแบบ มันรู้สึกกดดันนะคะ ที่เขาไม่ชัดเจนกับคุณ ที่เขาไม่สร้างความเชื่อมั่น สร้างความมั่นใจให้กับคุณในด้านความรักความสัมพันธ์นะ ในตรงนี้เป็นอะไรที่ตัวคุณเอง เก็บมาคิด เก็บมาเครียด ไม่สามารถที่จะบอกใครได้ ไม่สามารถที่จะพูดกับเขาได้ตรงๆ เพราะว่ากลัวความสัมพันธ์มันจะ เอ่อ เหมือนกับว่าอาจจะผิดใจกัน อาจจะกลัวว่าเขาไม่พอใจ อาจจะกลัวว่า เอ่อ จะเกิด ความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ Queen of Swords เข้ามานะคะ คุณก็ตั้งใจที่อยากจะตัดสินปัญหาต่างๆให้มันชัดเจนไปเลยอ่ะ อยากจะตัดสินใจกับเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อย่างจริงจังนะ ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ The Empress ขึ้นมานะ บางครั้งบางทีคุณคาดหวังจริงๆนะคะ คาดหวังให้ความรักความสัมพันธ์นี้สมหวังนะ แต่ Mika มองนะคะว่าคู่ของคุณอะยังพอที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ ยังพอที่จะไปได้ต่อนะ เพราะว่ายังไงแล้วพลังงานของ The Empress Strength นะ เขายังอยากอยู่ข้างๆคุณ เขายังอยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีแบบ อุปสรรคปัญหาน่ะ ที่มันยังทำให้เขาไม่สามารถที่จะเปิดตัวเปิดใจได้อย่างจริงจังนะ แต่พลังงานของ The Empress The Sun ขึ้นมาตรงกันนะคะ ก็บอกเลยว่าคู่ของคุณมีแบบ อนาคตนะคะ ยังสามารถพัฒนาความสัมพันธ์กันได้ เพียงแต่ว่าตอนนี้ห้าเหรียญขึ้นมาตรงกันด้วย คือเขาไม่มีเวลาให้กับคุณ เขาไม่มีเวลา take care ดูแลคุณนะคะ ในตรงนี้มันทำให้คุณรู้สึก คิดถึง รู้สึกน้อย รู้สึกน้อยใจ รู้สึกอยากให้เขาอยากเข้ามาใกล้ๆ อยากให้เขาเข้ามาดูแล take care คุณให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ มันเหมือนกับว่ายังไม่อาจครอบครองความรักครั้งนี้ได้ด้วย แล้วมันทำให้คุณรู้สึก เครียดกดดันนะ รู้สึกไม่มีความสุขอะค่ะ แต่ก็พยายามที่จะไปต่อ พยายามที่จะสู้อยู่นะ ค่ะ ยังไงแล้ว Strength เขายัง ไม่ไปไหน ยังไงแล้วเขายังเลือกที่จะอยู่เคียงข้างคุณ เพราะคุณเขาอยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกสบายใจอะค่ะ ยังไงแล้วพลังงานของชาวธาตุน้ำนะ เป็นคนที่ ถ้ามีแฟนมีคนรักแล้วอะค่ะ จะแบบ เอ่อ ตามใจ เอาใจดูแล take care คนรักเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะ ในตรงนี้เป็นเสน่ห์ของคุณที่เขามองเห็นอยู่นะ อืม พลังงานของหกไม้เข้ามาค่ะ ก็บอกเลยว่า มีเกณฑ์มีทิศทางที่จะกลับมาเคลียร์ใจกัน มีเกณฑ์มีทิศทางที่จะกลับมาแบบ สานความสัมพันธ์กันต่อแบบพัฒนาความสัมพันธ์กันได้ดีกว่าเดิมนะคะ ในหลายๆคู่ก็บอกเลยว่าในตอนนี้ สภาวะกดดันที่คุณเจอก็คือว่าเขาไม่ค่อยมีเวลา take care ดูแลใจใส่คุณ เขาไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณ ในตรงนี้ที่ทำให้คุณน้อยน้อยใจอยู่นะ แต่ยังไงแล้วก็บอกเลยนะคะว่า เกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ยังมีโอกาสที่จะพัฒนากันต่อนะ ยังมีโอกาสที่จะกลับมาดูแล take care กันนะคะ แต่ก็บอกเลยว่ายังหาความหวานแหววความโรแมนติกไม่ได้นะ แต่มันจะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ค่ะยังไงแล้วเรามาดูกันต่อนะว่า อืม เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขารักคุณไหมนะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขาคิดยังไงกับคุณ เขารักคุณไหม The Hermit นะคะ The Fool King of Pentacles The Magician นะคะ Eight of Swords Queen of Pentacles พลังงานของไพ่คู่นะคะ ยังไงเราก็ยังอยากมีกันและกันอยู่นะ ห้าดาบค่ะ เก้าเหรียญค่ะ The Moon และ The High Priestess โอเคค่ะ ถามว่าเขาคิดยังไงกับคุณ เขาก็คิดจริงจังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ เพียงแต่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เอ่อ ปากหนัก แล้วก็ไม่เป็นคนที่แสดงออกด้านความรักนะ เป็นคนที่เก็บความรู้สึกคนหนึ่งเลยอะค่ะ แล้วในตอนนี้เขายังไม่อยากคิดที่จะจริงจังกับความสัมพันธ์ เพราะว่าตัวเขาเองน่าจะมีแบบเรื่องงาน เรื่องสภาวะแวดล้อมรอบตัวคือพ่อแม่พี่น้องอะค่ะ ที่ยังไม่นิ่ง ที่ยังต้องคอยดูแล คอยประคับประคองกันนะ เพราะว่าด้วยพลังงานในตรงนี้ The Fool เข้ามา รักไหมรัก อยากไปต่อไหม อยากไปต่อ แต่ว่าแค่ยังไม่อยากที่จะจริงจัง ยังไม่อยากที่จะเหมือน ยังอยากที่จะคุย ยังอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์อยู่ ยังอยากที่จะดูใจกันไปก่อนนะคะ ยังไม่ได้อยากที่จะฟันธงหรือ final ไปเลยว่าต้องเป็นคุณ ในความสัมพันธ์ที่เหมือนกับต้องเปิดเผยเป็นแฟนกันอย่างชัดเจนนะคะ ในตอนนี้เขายังไม่ได้คิดถึงขนาดนั้น King of Pentacles นะคะ ตรงกับ Queen of Pentacles คุณทั้งคู่นะคะ มีใจที่ตรงกันในตอนนี้เขาก็คิด เอ่อ จริงจังกับคุณนะ เพียงแต่ว่าเหมือนมันเป็นการเริ่มต้น เหมือนเป็นการเริ่มจากสิบไปถึงร้อย เขาไม่ได้รักคุณแบบล้นหัวใจตั้งแต่แรก ไม่ได้เต็มร้อยตั้งแต่แรกอะค่ะ มันค่อยๆพัฒนานะในตรงนี้ แล้วเนื่องด้วยในตอนนี้เขาอาจจะแบบว่ายังไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณอะ มันก็เลยยังทำให้อึมครึมไม่ชัดเจนอยู่นะ พลังงานของ The Magician ค่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถ เป็นคนมีเสน่ห์คนหนึ่งเลยนะ เป็นคนที่มีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนในตรงนี้ค่ะ อย่างที่ Mika บอกนะ เขามองว่าคุณ เอ่อ มีเสน่ห์ในตรงนี้ที่เขาชอบนะคะ Eight of Swords ก็ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ มันไม่ได้ราบรื่นขนาดนั้น แล้วก็มันไม่ได้แบบ เอ่อ หวานแหวว มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ มันไม่ได้โรแมนติกอะค่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ก็อาจจะมีเรื่องขัดแย้งกัน อาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันอยู่นะ อืม ห้าดาบขึ้นมาค่ะ ยังไงแล้วในเดือนนี้ก็ให้ระมัดระวังเรื่องที่จะเกิดการทะเลาะกัน เรื่องที่จะเกิดปัญหากัน ยังไงก็ขอให้ใช้เหตุผลนะคะ ยังไงก็ คุยกันดีๆเนาะ อืม พลังงานของเก้าเหรียญค่ะ ก็บอกเลยว่าความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะ ยังมีกันและกันอยู่นะ ยังคงพัฒนากันได้ ยังคงไปต่อได้นะคะ แต่ว่ามันพลังงานของเก้าเหรียญก็เหมือนกับว่าในช่วงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าด้วยพลังงานของเขาอะค่อนข้างที่จะนิ่ง ค่อนข้างที่จะราบราบเรียบอะค่ะ ไม่มีอะไรหวือหวา เหมือนในตอนนี้เขาโฟกัสกับเรื่องงาน เขาโฟกัสกับทั้งครอบครัวเขา โดยที่ว่าเหมือนกับถ้าเขาพร้อมแล้วอะ เขาจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้อย่างจริงจังนะ ถ้าในตอนเนี้ย เหมือนมีใจให้ แล้วก็อยากคบ แต่แค่เรื่องเวลาเรื่องแบบจะจริงจังอะค่ะ มันเป็นช่วงพัฒนาความสัมพันธ์นะ The Moon เข้ามานะคะ อีกนัยหนึ่งก็เหมือนกับเขาหลงเสน่ห์ในตัวคุณนะ ในที่นี้นะ เขาก็ยังไม่ได้ที่จะเปลี่ยนใจไปไหนนะคะ อีกนัยหนึ่งก็เหมือนกับว่าเขามีเรื่องคิดเยอะคิดมากอยู่ เขาเก็บ เรื่องราวต่างๆมาคิดอะค่ะ เหมือนมีเรื่องให้เขาคิดกลุ้มใจอยู่นะในตอนเนี้ย มันก็เลยทำให้เหมือนดูเขาห่างๆ ดูเขานิ่งๆ พลังงานของ The High Priestess ค่ะ ก็บอกเลยว่ามันอาจจะเหมือนความรักความสัมพันธ์มันดูเหมือนอึมครึมไม่ชัดเจน มันดูเหมือนเขาไม่ค่อยดูแลเอาใจใส่คุณ เขาเหมือน ไม่หวานแหววไม่โรแมนติกอะ มันทำให้คุณรู้สึกหวาดระแวงอะค่ะ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกน้อยน้อยใจนะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะ จะชัดเจนขึ้นไหมเอ่ย จะจริงจังกันมากขึ้นไหมเอ่ย พลังงานของสี่ดาบค่ะ พลังงานของ Page of Wands ค่ะ หกดาบค่ะ Nine of Wands The Emperor The Star Wheel of Fortune Queen of Cups Justice และสิบไม้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ของชาวธาตุน้ำนะ ก็บอกเลยว่าพลังงานของสี่ดาบขึ้นมาก็เหมือนกับว่าบางครั้งบางทีอะค่ะ คุณก็รู้สึกเหนื่อย คุณก็รู้สึกว่าอยากหยุดทบทวนความสัมพันธ์นะว่าจริงๆแล้วคุณควรไปต่อหรือพอแค่นี้นะ จริงๆแล้วนะคะว่า ความรักความสัมพันธ์เนี้ย จริงๆแล้วเขารักคุณจริงๆไหม หรือว่าคุณต้องการเขามากพอไหม อะไรมันหนักแน่นกว่ากันนะ เหมือนกับว่าเขาอาจจะปล่อยให้คุณรอจนคุณรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อค่ะ แต่ก็บอกเลยว่า คุณยังรักอยู่ คุณยังรออยู่ คุณยังรอให้เขากลับเข้ามาชัดเจน คุณยังรอให้เขาแบบเปิดเผยความสัมพันธ์ให้มันชัดเจนไปเลยเนาะ บางครั้งบางทีคุณเหนื่อย คุณคิดมาก คุณท้อ จนถึงขั้นที่อยากจะ move on จนถึงขั้นที่อยากจะเลิกลาจากกันไปอะค่ะ บางครั้งบางทีคุณรู้สึกเหนื่อยเกินไป รู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรกับการรอคอยเขาอะ เพราะว่าเขาแบบรู้สึกนิ่งมาก แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรให้มันชัดเจนมากกว่านี้อะค่ะ Nine of Wands เข้ามานะ คุณก็อยากทำอะไรเพื่อตัวเองบ้าง อยากที่จะ หาสิ่งดีๆให้กับตัวเองบ้าง บางครั้งบางทีคุณก็ตัดสินใจด้วยความที่น้อยใจ ด้วยความที่รู้สึกว่าเขาไม่รักคุณมากพอค่ะ คุณก็ตัดสินใจที่จะ move on ออกจากความสัมพันธ์นะ ตัดสินใจที่จะหาโอกาสหาสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะคะ ค่ะ The Emperor ขึ้นมานะคะ ก็บอกเลยว่ายังไงแล้วนะคะ คุณก็ยังไม่อาจที่จะตัดใจจากเขาได้ เพราะว่าตรงกับ The Star ด้วยนะ ยังไงแล้วนะคะ เขายังเป็นคนที่ คุณรู้สึกอบอุ่นใจที่อยู่ใกล้เขา เขาเป็นคนที่น่าจะมีทัศนคติมุมมองที่เป็นผู้ใหญ่กว่าคุณโตกว่าคุณนะ แล้วในหลาย ๆ คู่เขาอาจจะอายุมากกว่าคุณนะคะ มีประสบการณ์ชีวิตมา มีประสบการณ์ด้านความรักมานะ แล้วก็จะเป็นคนที่ให้คำปรึกษากับคุณได้อะ อ๋อ แต่คนคนนี้จะเป็นคนที่มีอีโก้หน่อย จะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองหน่อยนะคะ จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะยึดมั่นถือมั่นในความคิดของตัวเองนะ ในข้อนี้ในหลาย ๆ ครั้งก็ทำให้คุณรู้สึกน้อยน้อยใจกับ ทัศนคติของเขา The Star เข้ามาค่ะ Wheel of Fortune เข้ามานะ ก็บอกเลยว่ายังไงแล้วนะคะ เกณฑ์ความรักความสัมพันธ์อ่ะ ถึงอยากจะ move on ถึงอยากจะตัดขาดจากกันไป หรือว่า move on ออกจากกันไปนะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วนะคะ ยังได้วนเวียนกลับมาได้คุยกัน ยังได้วนเวียนกลับมาแบบ เริ่มต้นสานสัมพันธ์กันใหม่ได้แบบพัฒนาความสัมพันธ์กันขึ้นอีกครั้งหนึ่งเนาะด้วย Wheel of Fortune ขึ้นมาด้วยนะ บางครั้งบางทีอะค่ะ พลังงานที่มันแบบอึมครึมไม่ชัดเจนพลังงานที่มันทำให้ตัวคุณเองรู้สึก เครียดกดดันนะคะ มันจะค่อยๆคลี่คลายไปน้ำด้วยพลังงานของ Wheel of Fortune นะคะ มันจะค่อยๆผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาผ่านเรื่องราวไปก่อนเป็นบททดสอบ ทดสอบใจทดสอบรักระหว่างคู่ของคุณนะ Queen of Cup ค่ะ ความสัมพันธ์ที่ไม่รู้สึกว่ามันจะสามารถเชื่อใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุ่มเทใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันยังอยู่ในช่วงเวลาที่รอให้เขามาเติมเต็มเติมเต็มความรักความสัมพันธ์ให้คุณนะ เหมือนกับว่าตัวคุณนะยังไงแล้วคุณรักเขาแน่นอนนะคะ แต่คุณรอให้เขามาเติมเต็มความรักให้กับคุณ รอให้เขาเปิดใจ รอให้เขา แสดงความรัก แสดงความชัดเจนออกมาว่ายังไงแล้วเขาเลือกคุณแน่นอนนะ เพราะว่า จัดชิดขึ้นมาค่ะ คุณถามหาเรียกร้องความชัดเจนจากเขา คุณอยากให้เขาชัดเจนเปิดเผย เพราะว่าคุณไม่อยากรอแล้วอ่ะ คุณเหนื่อย คุณท้อ คุณนอย คุณน้อยใจ คุณเสียใจ คุณไม่อยากให้ตัวเองเครียดอีกต่อไปอะค่ะ คุณทวงหาทวงถามความชัดเจนจากเขา ก็บอกเลยว่า อาจจะทำให้คุณรู้สึก เครียดเครียดหน่อยนะ อืม เพราะว่าอะไร เพราะว่าปัญหาครั้งนี้มันอยู่ที่ว่าตัวเขายังไม่พร้อมจริงๆที่จะเปิดตัว อืม แล้วมันทำให้คุณ เหมือนมันจะตัดใจก็ตัดยากอะ่ะ มันจะไปต่อก็ไปไม่ได้ มันรู้สึกอึดอัด รู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองอะค่ะ อยากให้คนรักแสดงความชัดเจนกับคุณออกมานะ สำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ ก็บอกเลยว่ายังตกอยู่ในสถานการณ์ที่อึมครึมไม่ชัดเจนอยู่นะ จนบางครั้งบางทีคุณก็ท้อถอดใจนะคะ อยากจะ move on ออกจากความสัมพันธ์นะ แต่สุดท้ายแล้วยังไงแล้วมันยังไปไม่ได้ มันยังมีเยื่อใยกันอยู่นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันต่อนะว่า เขามีใครอยู่ไหมคะ เขามีใครอีกคนหนึ่งไหมเนาะถึงทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันอึมครึมไม่ชัดเจน ขอพลังงานไพ่สามใบค่ะ พลังงานของสองไม้นะ King of Wands และห้าไม้นะคะ ถามว่าเขามีใครอยู่ไหมเป็นตัวเป็นตน อาจจะยังไม่มีขนาดนั้น แต่ว่าเป็นคนที่เขามีอยู่ในใจ เป็นคนรักเก่า หรือเป็นคนที่เขาเคยเลิกรากันมาค่ะ ยังคงอยู่ในใจเขา เขาอยาก move on มาแต่ตัว แต่ใจเขาไม่ move on นะ บางครั้งบางทีเขายังตัดคนในใจไม่ได้ บางครั้งบางทีเขาก็กลัวที่จะผิดหวังเสียใจ ซ้ำรอยเดิม ซ้ำรอยเก่า เขามีบทเรียนในความรักมาแล้ว เขาก็อยากที่จะเหมือนใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ใจพิสูจน์รักในครั้งนี้ค่ะ เขาไม่อยากกลับไปผิดหวังเสียใจเหมือนในอดีตนะ ในตรงนี้ถามว่าเขามีคนอื่นไหม ยังไม่ได้มีคนอื่น แต่ในใจเขายังไม่ move on จากความผิดหวังจากความเสียใจครั้งในอดีตค่ะ ค่ะ ยังไงแล้วเนาะสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ ที่ตกอยู่ในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในตอนนี้นะ ก็บอกเลยว่าสถานการณ์ยังคงทรงๆอยู่นะคะ โดยที่ว่าตัวเขาเองน่าจะคิดเยอะคิดมากในความสัมพันธ์พอสมควรนะ แต่บอกเลยว่าคนคนนี้นะคะ ถ้ารักใครแล้วรักจริงจริงจังกับความสัมพันธ์นะ แต่เป็นคนปากหนัก เป็นคนที่ไม่แสดงความรัก เป็นคนที่ไม่บอกรัก เป็นคนไม่โรแมนติกค่ะ แล้วเป็นคนที่มีเกณฑ์การแต่งงานช้า มีคู่ช้า ด้วยพลังงานของ The Emperor ขึ้นมาพร้อมกับ The Hermit เมื่อกี้นะคะ ค่ะ ยังไงแล้ว Mika ก็อยากจะขอให้ชาวธาตุน้ำนะคะ ราศีมีนกรกฎพิจิกนะ ได้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะ ถ้าเขายังเป็นคนที่ชอบยังเป็นคนที่ใช่นะ ขอให้ความรักความสัมพันธ์สมหวังนะคะ ขอให้พลังงานความรักเป็นทิศทางพลังงานบวกนะ ค่ะ ยังไงเราก็กลับมาพบกับ Mika ทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ